คือเขาก็รักผมมาก คือผมแค่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะจะทำให้เขารู้สึกแย่ ผมไม่ใช่คนที่ perfect แน่นอนนะครับผมมีข้อเสียเยอะกว่าข้อดี แต่ว่าหนึ่งในข้อเสียนั้นไม่ใช่การใช้ความรุนแรงแต่เวลามีปากเสียงกันผมไม่เคยลงไม้ลงมือกับเขาเลย หรือกับผู้หญิงคนไหน ในส่วนของการทำร้ายร่างกายหรือว่าในเรื่องของคลิปที่เขาลงแล้วก็ แคปชั่นว่าผมทำร้ายร่างกาย ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องจริงครับ ผมไม่เคย ใช้ความรุนแรงหรือว่าทำร้ายร่างกายผู้หญิงหรือว่าใครเลย ผมไม่เคยทำร้ายร่างกายใครทั้งสิ้นนะครับ ผมไม่สนับสนุนความรุนแรง ผมอาจจะเคยเป็นคนที่ อารมณ์ร้อน เป็นเรื่องจริงนะฮะในสมัยแบบ อายุ 19 20 20 กว่าๆอะไรอย่างนี้ตอนนี้ผมอายุ 25 แล้วณวันนี้ผมไม่ใช่คนอารมณ์ร้อนแล้ว แต่ถึงอย่างไรก็ตามณตอนนั้นที่ผม เด็กหรือว่าอะไรก็ตาม เวลาทะเลาะกันหรือเวลามีปากเสียงกัน ผมไม่เคยลงไม้ลงมือกับเขาเลย หรือกับผู้หญิงคนไหน หรือใครก็แล้วแต่ผมไม่ใช่ คนแบบนั้น ไม่ใช่ครั้งแรกที่เรา ทะเลาะกันเรื่องนี้หลังจากที่เราเลิกกันใช่ไหมฮะคือผมจะเป็นคนที่ พูด สิ่งดีๆกับเขาเสมอ แม้ในวันที่เราเลิกกันแล้ว พูดบางทีก็อาจจะพูด เยอะเกินไปด้วย ผมเคยบอกว่าแบบ คิดถึงนะแบบยังรักและห่วงใยเสมออะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็คิดอย่างนั้นจริงๆ ในระยะเวลา2 ปีที่ผ่านมาที่เราไม่ได้คบกัน แต่ผมไม่เคยมีความคิดที่จะ เล่นกับความรู้สึกเขาเลย หลังจากที่เขาโพสต์ลงไปครับ
ครับ
ผมก็โทรไปหาเขา
ครับ
เราก็ได้พูดคุยกันประมาณหนึ่ง ด้วยความใจเย็น นะฮะณตอนนั้นผมสับสนมากๆ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าสุดท้ายแล้วเรื่องราวมันจะ มาไกลขนาดนี้ หรือจะขึ้นเทรนด์ Twitter หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ผม ไม่โกรธเขา แต่ผมแค่รู้สึกสับสน แล้วก็เสียใจว่า ทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นล่ะ อะไรอย่างนี้ ซึ่งผมก็ถามเขาเขาก็ยืนยันว่าเขา เจ็บมาเยอะแล้วกับการให้ความหวังของผม ผมต้องบอกด้วยว่าเขาเป็นคนที่มีสภาพจิตใจที่เปราะบางนะ และทีนี้มัน คือเขาก็รักผมมากนึกออกไหมฮะ แล้วทีนี้แบบ คือผมแค่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะจะทำให้เขารู้สึกแย่ ผมรู้สึก เสียใจ แล้วกันฮะ แล้วก็รู้สึก เรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็เป็นสิ่งที่กระทบจิตใจเนาะ พอผมเปิด Twitter หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วมัน มีคนต่อว่าผมหรือว่า ตรีตราใช่ไหมว่าผมแบบเป็นอย่างนี้อย่างนั้น ทางที่ผมไม่ได้เป็น คนแบบนั้น ผมไม่ใช่คนที่ perfect แน่นอนนะครับผมมีข้อเสียเยอะกว่าข้อดีทุกคนมีข้อเสียของตัวเองแต่ว่าหนึ่งในข้อเสียนั้นไม่ใช่การใช้ความรุนแรง หรือการทำร้ายร่างกายแน่นอนผมยืนยันครับผมไม่ติดเลยถ้าเขาจะโกรธแล้วก็อยากจะบอกกับสาธารณชนเรื่องที่เขาพบเจอมาจากผมเรื่องที่ผมเคยทำร้ายจิตใจ ของเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าเขาออกมาเล่าหรือเขามาพูดตรงนี้ ในส่วนที่เป็นความจริงผมก็จะยอมรับผิดในส่วนที่ผมเคยทำนะฮะแต่ว่าในสิ่งที่เขาพูดออกมามันไม่ใช่เรื่องจริง ผมได้แค่สงสัยว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะ พูดแบบนั้นเขาควรออกมาชี้แจงว่า เรื่องจริงคือเรื่อง อะไร นึกออกไหมฮะ โอเคเขาอาจจะโมโหผมแล้วก็ อาจจะวู่วามหรือว่า ใจร้อนหรือเปล่าเลย ลงรูป หรือคลิปวิดีโออย่างนั้นแล้วก็แคปชั่นแบบนั้นทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องจริง นะฮะเพราะว่าในจริงๆในคลิป มันยาวกว่า2 วิอยู่แล้วแต่ว่าผมไม่มีตัวคลิปนั้น นะแต่ผมสามารถยืนยันได้จริงๆว่าณวันนั้นที่ผมอยู่ในเหตุการณ์ในคลิป ไม่มีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นนะฮะและนอกจาก หลักฐานคลิปแล้วที่นั่นเป็นที่พักอาศัยของผมมี ยาม นะครับมี reception มี พยานที่อยู่ตรงนั้นด้วย ห้องคอนโดด้วยที่ตรงนั้นด้วยว่าที่สามารถยืนยันได้ว่าผมไม่ทำร้ายร่างกายเขา
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ